ค่ะสวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ ตอนนี้พี่เพนอยู่ใต้ต้นมะขามเทศสีชมพู วันนี้พี่เพนจะพามาดูความดกของมะขามเทศสีชมพูนะคะ อันนี้พี่เพนปลูกหลังบ้านประมาณ3ต้น พี่เพนเก็บมาเดือนกว่าแล้วค่ะ เกือบเดือนน่าจะเดือนหนึ่งน่าจะเดือนหนึ่งอะค่ะ พี่เพนเก็บมาราวๆเดือนหนึ่งแล้วค่ะ ยังดกเต็มต้นอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูนะคะ ว่าทุกอนูเขาเยอะขนาดไหน เนี่ยค่ะ เพียบเลย มีแต่มะขามเทศ มีแต่ฝักมะขามเทศเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พันธุ์สีชมพูนะคะ ดูกิ่งนี้กิ่งเดียวค่ะ เนี่ยนี่เก็บไปบ้างแล้วนะคะ ทุกอนูค่ะ อันนี้กิ่งจับถึงเลยค่ะ ผลมันอะ ฝักมันพี่เป็นจับถึงเลยเพราะมันเตี้ย เดี๋ยวปีหน้าจะแต่งกิ่งให้มันโน้มโน้มลงกว่านี้อีกค่ะ เนี่ยค่ะ ความดกของเขาเห็นไหม มองไปตรงไหนก็จะมีแต่มะขามเทศเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เพียบเลย เต็มไปหมดเลยฮะ พามาชมกัน ไอ้สูงก็สูง ไอ้สุกก็เยอะอะค่ะ เต็มต้นไปหมด กล้องพี่เพนมันพี่เพนใช้ไม่ค่อยเป็นด้วยแหละ ซูมขึ้น ก็เลยให้ดูไอ้ที่ต่ำๆแล้วกัน เห็นไหมคะ ว่าดกขนาดไหน นะคะมองไปเนาะ เห็นไหมทุกอนูเลยค่ะ เป็นพวงๆเลยค่ะ ไม่มีตรงไหนที่จะไม่มีฝักมะขามเทศนะคะ เยอะไปหมด เดี๋ยวพามาดูทางนี้ อันนี้เมื่อกี้ฝนมันคลื่นเนาะ <laughs> มันขู่พี่เพนดูพี่เพนใช้ความสามารถพิเศษ ให้ฝนขู่บ่อยๆ แล้วพี่เพนจะได้ตังค์เยอะเลยนะคะ <laughs> กลัวฝนค่ะ เพราะว่าถ้าโดนปุ๊บดำกว่านี้แน่นอน อันนี้ยังไม่โดนฝนโดนแต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่สุกนะ ก็ไม่มีผลอะไรค่ะ ก็เนี่ยค่ะ มาดูความดกของเขานะ แต่เยอะไม่เยอะก็มาดู นี่มีแต่มะขามเทศสีชมพู มีแต่ฝักมะขามเทศทั้งนั้นเลยครับ เห็นไหมเยอะแยะไปหมดเลย นี่ ทุกอนูค่ะ พี่เพนให้ดู มองไปตรงไหนก็มีแต่ฝักนี่ขนาดพี่เพนเก็บแล้วนะคะ ขนาดพี่เพนเก็บแล้วนะ ดูดิ มีแต่ฝักมะขามเทศเลยค่ะ เตี้ยเตี้ยเรียดินนี่จับได้เลย ดกดกเลยค่ะ นี่ ตรงนี้ก็มีเป็นอันนี้เด็ดไปบ้างแล้วค่ะ พวงเนี่ยค่ะ ดูดิพวงนี้ โอ้โห นี่ดู มีแต่กิ่งหนึ่งนี่นะคะเพียบเลยอันนี้คือเก็บไปบ้างแล้วเนาะ อันนี้ก็เก็บได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวให้มาดูกิ่งที่ตรงที่พี่เพนไม่ได้จัดการสางกิ่งสางอะไรเขานะคะ ดูข้างล่าง ข้างล่างก็ยังมีติดอีกเยอะแยะเลยค่ะ เพียบเลย เยอะจริงๆ ก็ถ้าอยากแนะนำให้ปลูกเลยค่ะพันธุ์สีชมพูนี่แน่นอนจริง ดกๆแต่พันธุ์อื่นพี่เพนก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะแต่ว่าเดี๋ยวจะหามาปลูกเหมือนกันจะได้หลากหลายเนาะ ก็คลิปนี้ก็พี่เพนพามาชมค่ะ กับ มะขามเทศสีชมพูเนาะ เดี๋ยวถ้าพี่เพนมีกิ่งพันธุ์ขายด้วยนะ ก็ที่สุรินทร์ก็มาซื้อได้ที่ตลาดเขียวถ้าเกิดอยากได้ก็นัดโทรกันได้ก็เบอร์พี่เพนก็063ค่ะ007 4192ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ